อัปเดตล่าสุดเงินอ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตัน จ่าย สองงวด อ้อยเจือปน รอลุ้น เรามาติดตามข่าวสารอ้อยและน้ำตาลกันต่อเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมีข่าวสารแจ้งให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยรับทราบข่าวสารกันเช่นเดิมวันนี้มีข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับในส่วนของทางด้านเงินช่วยเหลืออ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตันซึ่งมีประกาศจ่ายเพิ่มเติมนะครับจากเดิมที่เคยจ่ายไปแล้วที่ หกสิบเก้า บาทต่อตันซึ่งทางคณะกรรมการบริหารนะครับหรือทางกบเห็นชอบนะครับให้จ่ายเงินช่วยเหลืออ้อยสดสะอาด สามสิบเอ็ด บาทต่อตันโดยใช้งบเพิ่มเติมนะครับจากทางด้านกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายนั่นเองครับ ในส่วนของข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะครับเงินช่วยเหลืออ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตัน โดยทางด้านคุณบุญลือดีประสิทธิ์ประธานสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยและคุณมนตรีเหล่าหศักดิ์ประสิทธิ์เลขาธิการสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการบริหารสหสมาคมชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยโดยได้มีการหารือในเรื่องของราคาอ้อยขั้นต้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด ที่ในส่วนของราคานะครับที่ต่ำกว่าต้นทุนในการผลิตนั่นเองซึ่งขอให้ทางรัฐบาลนะครับหาทางช่วยเหลือในส่วนของเงินอ้อยสดจากกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทับหกสิบแปด โดยเป็นจำนวนเงินช่วยเหลือนะครับอยู่ที่ สามสิบเอ็ด บาทต่อตันนั่นเองครับ โดยในส่วนของงบจากทางกองทุนอ้อยและน้ำตาลทรายนี้นะครับจะไม่ต้องผ่านครม.และคาดว่านะครับจะเริ่มโอนเงินได้เร็วที่สุดนะครับภายในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ในส่วนของการจ่ายนะครับจะแบ่งเป็นสองงวดด้วยกันนะครับในเรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับเป็นอ้อยสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับก่อนแน่นอนครับและในเรื่องที่สองนะครับอ้อยเจือปนรอลุ้นมติจากที่ประชุมนะครับในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ว่าจะเป็นเช่นไร ในส่วนของเงินช่วยเหลือนะครับอ้อยสด หกสิบเก้า บาทต่อตันซึ่งจากงบประมาณราชการนะครับยังคงต้องรอครม.อนุมัติในรอบสุดท้ายก่อนจ่ายนั่นเองครับ ก็สรุปได้ว่ายังคงต้องรอกันต่อไปนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยในเรื่องของเงินช่วยเหลืออ้อยสด สามสิบเอ็ด บาทต่อตันแล้วก็ในส่วนของอ้อยเจือปนนะครับรอลุ้นกันนะครับวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ว่าจะมีการนำเรื่องนี้นะครับเข้าบอร์ดในที่ประชุมทั้งสองเรื่องหรือไม่นะครับ และจะได้ข้อสรุปที่แน่ชัดหรือไม่นะครับจะจ่ายให้กับทางพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยได้ในวันไหนนะครับหวังว่าพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับจะไม่ผิดหวังนะครับในส่วนของเงินช่วยเหลือตรงนี้นะครับจากทางด้านรัฐบาลนะครับและกองทุนอ้อยน้ำตาลทรายนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมทุกท่าน อย่าลืมกดติดตาม ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆกับเรา และพบกันใหม่คลิปหน้ากับคนเล่าข่าว ขอบคุณครับ